กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี พ่อแม่ทางธรรม และก็ญาติธรรมนะฮะ แล้วก็ผู้ติดตาม <coughs> ทั้งใหม่และเก่านะครับ ผู้ติดตาม ก็อยากให้มีประโยชน์ ในการอธิบาย ข้ออรรถข้อธรรม ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทางพ้นทุกข์ในปัจจุบัน เพื่อเราจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้อีกต่อไป เรา ปฏิญาณตนเลยนะครับทุกท่าน คำว่าความเพียร คือการปฏิญาณตนว่าเราจะไม่ให้ กิเลส นะฮะ ไฟ ราคะโทสะโมหะนี้ ครอบงำจิตใจเรา จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าทำให้เรา สามารถขัดเกลาหรือว่าสามารถ ทำลาย รัง อวิชชานะครับ ความรู้ผิดหรือว่าความหลงผิด ที่สะสมมาอัน ยาวนานนะครับ หาประมาณไม่ได้ ก็ขอกราบถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตาม เส้นเคยนะครับ เราต้องมี พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองเป็นสรณะ มีพระธรรมคำสอนที่ออกจาก พระโอษฐ์จากพระองค์ก็คือคำสอนที่ท่านแสดงความจริง เป็นสรณะ แล้วก็พระอริยสงฆ์คือพระผู้ที่ สุปฏิปันโนนะฮะ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วเข้าใจ ธรรมอย่างแจ่มแจ้งแล้วได้นำมา ถ่ายทอดและเป็นเนื้อนาบุญของโลกนะ ก็ขอกราบอีกครั้งนะครับ ด้วยความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเป็นหลวงปู่หลวงตา หรือท่านผู้รู้จะเป็นทั้งภิกษุหรือฆราวาส ข้าพเจ้าก็ เคารพท่านในธรรมของท่านนะครับ ร่างกายของท่านจะเป็นลักษณะอย่างไร ก็ไม่ว่าแต่ต้องดูด้วยนะครับ จะเป็นพระภิกษุหรือว่าจะเป็นฆราวาส อย่าเมารวม ต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดี ฆราวาสก็มีมากมายนะฮะ ไม่ใช่คำว่าฆราวาสก็ สรุปเลย เฮ้ย อันนี้ใช่เลย ก็ ไม่แน่ คำว่าภิกษุ เอ้ย อันนี้ใช่เลย ก็ไม่แน่นะครับ แต่ในทางสมมตินะฮะ สมมติสงฆ์เราก็ต้องเคารพนะครับ แต่ฆราวาส ผู้ที่ เข้าใจอรรถใจธรรม เราก็เคารพ จะเป็นอาจารย์กำพลนะฮะ ผู้ ที่ท่านได้เข้าใจอรรถเข้าใจธรรมนะฮะ ก็อีกหลายท่านนะครับ อีกหลายท่านนะฮะ ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แต่ก็เคารพในใจ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ร่างกายกับจิต ขออภัย วันนี้คอแห้งมาก เมื่อเช้าก็ทำคลิป แต่เมื่อได้ทำแล้วก็จะทำติดต่อกัน เหมือนแบบว่า สิ่งไหนที่เราเคยจำมานะ เคยเรียนรู้มา มันเป็นสัญญา เรายังไม่เป็นปัญญา เมื่อเรามาฟังธรรมของข้าพเจ้า หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราสะสมมา เผื่อมันมีประโยชน์ มันได้สะสมกันมาเนาะ สั่งสมกันมา ก็จะได้มาประยุกต์กัน ลองตรวจสอบดู ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ จะใกล้เดือนเมษาแล้ว อากาศร้อนก็ขอให้ทุกท่านใจเย็นนะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งผู้อยู่ทางโลกนะครับ เกิดผัสสะกันทุกวัน ทะเลาะกันทุกวัน มีการเข็นฆ่ากันทุกวันนะครับ ก็ขอกราบสาธุนะครับ ให้ผู้ล่วงลับได้ไปสู่ทางภพภูมิที่ดีนะครับ ทุกวันนี้ต่อไปปี 67 68 69 70 ข้าพเจ้าเคยพูดในคลิปตั้ง 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ จะเกิดเหตุที่เราไม่คาดคิด เราจะเกิดเหตุแห่งความตายที่เราไม่คาดคิดนะ ว่าเราจะตายนะครับ เคยทำคลิปไว้อยู่นะ ย้อนไปดูปี 65 นะ เคยทำคลิปไว้เยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราเข้าเรื่องว่าทางพ้นทุกข์ คือถ้าเราไม่เอา เราพิสูจน์คำพระพุทธเจ้าแล้วเราน้อมมาภาวนาปฏิบัติ หรือว่าฟังแล้วก็พิจารณานะ พิจารณาให้ดีให้แยบคาย ใคร่ครวญให้แยบคาย ท่านจะรู้เลย ที่สิ่งที่เราว่าจิตเรามันเป็นทุกข์นะ ที่จริงจิตนะมันถ้าเอาจิตจริงๆนะ สภาวะของความว่างเปล่าของเขา เขาไม่ได้เป็นสุขเป็นทุกข์อะไร เขาไม่ได้เป็นอะไรนะ ที่พระพุทธเจ้าว่าเขาเป็นอนัตตา ความว่างเปล่านะ คำว่าอนัตตา คือตัวจิตจริงๆ ข้าพเจ้าจะอุปมาให้คนที่มีพื้นฐานมาได้มาฟัง เผื่อพ้นทุกข์ในปัจจุบันนะ อุปมาเป็นอย่างนี้ กายกับจิต หรือว่าความรู้สึก ความนึกคิดที่มันเป็นสังขารนะครับ ข้าพเจ้ามีปัญญาจะหาที่หยุดทำคลิปไปก็จะหาวิธีที่จะทำสุดช่วยคน ช่วยท่านผู้รู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเป็นคนเก่งคนดังหรอก ข้าพเจ้าเคยทำคลิปนะ ข้าพเจ้ามีคนติดตาม 500 กว่าคน หรือว่ามาฟังข้าพเจ้าเข้าใจแค่ 5 คนหรือ 10 คน ข้าพเจ้าก็สาธุด้วย เข้าใจแบบเด็ดขาดนะ ไม่ใช่เข้าใจแบบปุบปูปะปาแล้วก็ ยังเป็นทุกข์อยู่ อันนั้นไม่ใช่นะครับ อย่าเพิ่งรีบ อยากจะจบกิจ อย่าเพิ่งรีบ ค่อยๆฟัง ค่อยๆฟัง แล้วก็ค่อยสังเกตไปเรื่อยๆ นะ สังเกตจิตใจของเราไปเรื่อย สังเกตกาย สังเกตความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของเราไปเรื่อยในทุกวันนี้ ธรรมะปัจจุบันคือรู้ขณะในปัจจุบันนี้เลย อะไรที่ปรากฏขึ้นปึ๊ดรู้สังเกตว่าตอนที่ยังไม่เกิด ทำไมมันโล่งมันว่างมันสงบอยู่นะ เดี๋ยวจะทำให้เข้าใจ ผู้คนที่เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นใต้อะไรเจออุปสรรคมากมาย ลองเปิดใจแล้วก็ฟังดูเนาะ เผื่อทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เอาง่ายๆเผื่อข้าพเจ้าเปิดธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วในภาษาปัจจุบันทำให้ท่านพ้นทุกข์ ทำให้จิตของเราอิสระจากทุกอย่าง จากสรรพสัตว์นะ จากสรรพสิ่งทุกอย่างนะ จากไตรลักษณ์พ้นจากสังสารวัฏไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายอีกแล้วต่อไปเอาชาตินี้ลองเชื่อดูนะ ลองพิสูจน์ดู อุปมาว่าเราคนเรามันมีกาย ที่เราฟังกันมาเนาะ กายก็ไล่แก่ดินน้ำไฟลมที่พระเจ้าว่าเป็นธาตุสีก็ไม่ใช่ของเราแค่ประชุมกันไล่แก่อาการ32ใช่ไหมครับถ้าจะรวมธาตุนั่นแหละเรื่องธาตุนั่นแหละผมขนเล็บฟันหนังและธาตุดินแล้วก็มีธาตุน้ำนะประกอบกันนะทีนี้ข้าพเจ้าก็อยากให้เข้าใจประจักษ์แจ้งมากขึ้นเนาะแจ่มแจ้งขึ้น ว่าจิตของเราที่เราว่าเฮ้ยจิตเราเป็นทุกข์จิตเราไม่สงบจิตเราฟุ้งซ่านจิตเราอุ้ยรำคาญจังวันนี้จิตเราโกรธจิตเราโลภจิตเราหลงอย่างนี้ข้าพเจ้าเคยเนาะตอนที่ยังไม่เข้าใจทุกข์มากก็เพราะสิ่งนี้แหละทุกข์จนแบบไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วแทบอยากจะอยากจะไม่อยากคำว่าเบื่อกับเบื่อในพระพุทธเจ้ากับเบื่อด้วยทิฏฐิของเราเบื่อด้วยความเกลียดชังของเรามันต่างกันนะคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยมันฆ่าผิดที่นะมันไม่ใช่เบื่อแบบพระพุทธเจ้าไม่ได้เบื่อแบบพระอรหันต์ถ้าพระพุทธเจ้าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในขันธ์ห้าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดกับกามคุณเบื่อหน่ายทั้งหมดเลยกับโลกธรรม8เนี่ยเบื่อหน่ายพระพุทธเจ้าเบื่อหน่ายไปเพื่อทางพ้นทุกข์แต่เบื่อหน่ายไปแบบคนโลกโลกเนี่ยมันเบื่อหน่ายแบบมันไม่ได้หลังใจไม่ได้ตามที่มันปรารถนาเบื่อหน่ายตามที่ได้รับแต่ความไม่พอใจมากกว่าความพอใจก็ไปฆ่าตัวตายอันนี้ก็คือความเบื่อหน่ายของปุถุชนเนาะความเบื่อหน่ายแล้วก็ไปฆ่าตัวตายไปฆ่าร่างกายร่างกายไม่รู้เรื่องอะไรหรอกมันฆ่าผิดที่มันต้องฆ่ากิเลสในใจของเรานะมันถึงจะพ้นทุกข์ฆ่าร่างกายก็เหมือน แต่ไอ้ตัวที่รู้เรื่องมันก็ไม่ได้พ้นทุกข์เนาะไอ้ตัวที่ไม่รู้เรื่องมันไม่ได้พ้นทุกข์แต่ร่างกายมันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนเหมือนหมูหมาที่มันตายตาม ถนนนั่นแหละ <laughs> มันไม่รู้เรื่องอะไรแต่ตัวที่มันไม่ว่ามันคิดว่าฆ่าร่างกายแล้วมันจะพ้นทุกข์มันทุกข์กว่าเดิมนะฮะได้รับวิบากกรรมนี้เบื่อหน่ายกับโลกโลกกับเบื่อหน่ายกับทางธรรมมันต่างกันเบื่อหน่ายกับพระอรหันต์ตั้งแต่โสดาบันจนถึงอรหันต์นี่เบื่อหน่ายตรงนี้คือเบื่อหน่าย ในทางที่ถูกต้องนะฮะคือการ เลินมรรคที่ถูกต้องเบื่อหน่ายกับคนโลกโลกมันเบื่อหน่ายจากความอึดอัดขัดเคืองไม่ได้ดั่งใจ เป็นเบื่อหน่ายด้วยความคิดนั่นแหละเลยคิดว่าฆ่าตัวตายแล้วจะพ้นทุกข์มันคิดผิดไงมันฆ่าผิดคนฆ่าผิด มันต้องฆ่ากิเลสในใจของเขาเนาะ มันไปฆ่าร่างกายที่อยากจะคิดว่าร่างกายหลับแล้วจะไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่คิดผิดนะคือเราสร้าง กรรมเพิ่มเนาะต้องได้รับผล ข้าพเจ้าจะไม่พูดมากจะพูดเรื่องกายเอาปัจจุบันเลยนะใครที่เข้ามาฟังน้อมจิตวาง ความคิดแล้วก็แค่รู้ตาม รู้ในขณะนี้แหละใครก็ได้แต่ที่เข้ามาฟังแค่รู้ตามนะว่าข้าพเจ้าพูดอะไรแล้วก็ดูมือดูไม้ครับข้าพเจ้าอยู่บอกว่าเราเคยได้ยินว่า จิตเราเป็นทุกข์เหลือเกิน ตื่นขึ้นมาเจอผัสสะเป็นทุกข์แล้วมันมีนะจิตที่ไม่เป็นทุกข์มันมีมันไม่ได้ทุกข์ทั้งวันด้วยถ้าเราคำว่าปฏิบัติคือการสังเกตร่างกายจิตใจอารมณ์เนาะสังเกตความรู้สึกสังเกต สิ่งที่มี การเคลื่อนขึ้นมาจากข้างในนะที่เขาเรียกธรรมอารมณ์นะ นั่นแหละเราหลงตรงนั้นนะตัวจิตจริงๆไม่ได้เป็นอะไร อุปมา ร่างกายกับจิต อุปมาร่างกายกับจิต อุปมา อยู่ข้างในนี้ น้ำนี่อุปมาเป็นจิตหรือว่าเป็นสภาวะว่างสภาวะที่พ้นจาก อวิชชาตัณหาอุปทานพ้นจากโลภะโทสะโมหะ อันนี้ มันถ้าเข้าใจสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดนะท่านจะพ้นได้ท่านจะ เกิดสติปัญญาแล้วก็รู้รอบได้ญาณอย่างรู้สมมติว่าเราบอกว่า จิตเราเป็นทุกข์ใช่ไหมครับ จิตเราเป็นทุกข์ เราไม่สามารถ จับต้องจิตได้ ร่างกายนี้เรามัดมันด้วยเสื้ออุปมา มัดด้วยเชือกอย่างแน่น มัดด้วยเชือกอย่างแน่นอุปมาร่างกายเราถูกมัดถูกทุบตี แขนหักขาหักตาบอด เกี่ยวกับจิตไหม อุปมาคำว่าเชือกมัดนี่หรือว่าผูกแขนผูกขาเนี่ย ถ้าท่านเข้าใจนะท่านสามารถว่าจิตของท่านอิสระเลยแม้ท่านจะทรมานอยู่จิตของท่านก็จะอิสระแม้ร่างกายจะเกิดเวทนาจิตของท่านก็จะ อิสระแน่นอนเพราะว่า ไม่มีอะไรทำจิตได้เห็นไหมอุปมา แขนขานี่อุปมาเป็นขวด สามารถสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งได้สามารถกระทบลูกปืนลูกกระสุนสามารถเจอ ของมีคมได้แต่จิต ฟันเขาไล่ไหมมัดเขาไล่ไหม เอาไฟไปเผาเขาไล่ไหม จิตนี่ถ้าพ้นจากไฟราคะโทสะโมหะนี่ คือพ้นสังโยชน์เลยดูให้ดีนะอุปมาร่างกายกับจิตนี้มันแยกกันอยู่อย่างนี้ นะอุ้ย กราบสาธุนะครับพอดี